คิดว่าเป็นอายุแชมป์ที่
น้อยที่สุด
อายุน้อยที่สุดแล้วก็ความสามารถน้อยที่สุด ปกติเดี๋ยวนี้ก็ยังมีคุยบีบีกัน
โอเคนั่งเอางี้นั่งประกบกันเลยแล้วกันหมดเรื่องไป
คือ
เอานั่งเลยฮะนั่งเลยเชิญฮะ
อ้าว
เชิญฮะนั่งประกบ
ไหนบอกว่าไป
เขาวีนนะเวลาแบบแต่ไม่ได้ถึงว่าเขาไม่ได้วีนกับคนอื่นหมายถึงว่าถ้าเขามีเรื่องแบบโมโหอะไรเงี้ย
ระเบิดจากตัวเขาเอง
เขาจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบเก็บเงียบอย่าคิดว่าอนบแบบว่าเก็บเงียบแบบเป็นคนเดียวในมุมมืดนี่ไม่ใช่นะ
โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไป แค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ